สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคน มื้อนี้ก็สิไปเบิ่งเอานิวัตเนาะ ว่าลาวเก็บร้านแล้วบ่ เฮาก็สิไปเก็บร้าน ไปล้างของซอยลาว เพราะว่าลาวบ่ค่อยสบายช่วงนี้เนาะ ขาลาวบวม เพิ่นว่าเพิ่นสิหยุดอีกนี่ เพิ่นปกติเพิ่นสิบ่ค่อยหยุด เดี๋ยวนี้เฮ็ดงานเฮ็ดขายมื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นหยุด มื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นหยุดเนาะ เพราะเพิ่นบ่ค่อยสบาย แล้วก็สิย่างไปเบิ่งว่าเพิ่นเก็บแล้วบ่ สิพาไปล้างของซอยเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิหยุดอีกสองสามมื้อนี่ เพิ่นว่าเพิ่นสิหยุดขาย เคลียร์ของให้มันเบิดเนาะ ขายเดี๋ยวเฮาไป ตอนไปเฮาสิบ่ได้ถ่ายเด้อ เพราะว่ามันโดดได้เนี่ย มันแดดมันหยังเนี่ย ข่าวไปข่าวแล้ว โอ้ย พลาดจังได๋
600 กว่าเลย
600 จะได้ลงอีกแล้ว ลงอีกแล้ว คนละลงขึ้น ลงขึ้น ลงอยู่คนเดียวนี่ว่าขึ้นยังลง โอ้ น้ำก็จะเอามาเจ๊ เอาใส่ป้าใส่ลูกเนี่ยบัดนี้ เอาแนวขวดในหันขวดสิได้มันน่ะ ไม่เอาปลา เขาสิเอาปลามา <laughs> 600 กว่าเลย 600 กว่าเลย เก็บเขามัน ร้านเขามันไกลเด้อพี่น้อง ผู้ขายเบิดเด้อมื้อนี้ มี FC มาเหมานำเพิ่น <laughs> โอ้ย เฮาก็มาล้างของให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอันตอนนี้สิไปตลาดเด้อบาดนี้ หาซื้อหยังมากินกัน ไปตลาดให้เพิ่นอีกแล้วบาดนี้ ซื้อหยังมากินกัน เออ
พี่น้อง
เพิ่นบอกอยู่ มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าให้ไปถ่ายเอาร้านข้าวมันไก่แน่ เพิ่นว่า ข้อยก็บ่ได้มาถ่ายเอาอีกเด้ ข้อยก็เกรงใจเนาะ มาถ่ายได้ดอกได้ได้ เออ ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
เบิด
เบิดเลยเนาะ โอ้ ดีใจ ข้อยก็มาได้ดัง มาก็พอดี เพิ่นเก็บร้านพอดี
นี่ FC มาแน่ พวกมาซอยแน่
เออ มีข้าวเดียวเบิด เขามาเหมา เพิ่นมาเหมาซอยเนาะ มาเหมาเอามื้อนี้ พอดีเบิดเกลี้ยงเลย บ่เหลืออีหยัง
มีหมอมาถ่ายรูป หมอสิไปเฮ็ดออนไลน์
อ๋อ
หมอนี่ล่ะ
โอ้ นี่ผู้นี้นี่บ่
เออ
แล้วมาถ่ายเอารูปข้าวมันไก่จากร้านข้าวมันไก่จากบ่
หมอถ่ายเอาแล้ว หมอสิให้เมียหมอเฮ็ดให้
โอ้ เห็นแล้ว เห็นเอามาอยู่เนาะ
เฮ็ดออนไลน์ เฮ็ดไลน์แมนนะ
โอ้ แล้วก็ดีเลย เห็นเรามาแต่ละรอบ แล้วก็มาเหมาเอาเนาะ มาซอยมาหยัง ก็ยังขายอยู่ ข้อยว่า โอ้ย ขายดิบขายดีก็ดีใจนำหลายๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เพิ่นก็กำลังเก็บร้านแหละ มื้ออื่นก็สู้ต่อเนาะ สิหยุดมื้อใดน่ะ ว่าสิหยุดค่ะ
อ๋อ หยุดก็พุ้นแหละ วันพฤหัสมัน
พฤหัสพุ้นบ่
พุ้นแหล้ว
อ๋อ หยุดแต่วันพฤหัสบ่
วันพฤหัสพุ้นแหละ
เพิ่นว่าสิหยุดยามใด เพิ่นว่า
คันมันต้นเดือน คันมันถึงต้นเดือนก็บ่หยุด เพราะว่าช่วงหาเงินได้ต้นเดือน
เป็นจั่งใดจะมาช่วงหาเงิน เป็นจั่งใด
มันขายดีกว่า
อ๋อ เออ ไปปลายเดือนจึงหยุดซะซั่นเนาะ
นี่ปลายเดือนจังซี่นี่ เขาแต่ได้อันนี้ซื้อได้
อ๋อ
หาเงินจากวันที่ 1 หาวันที่ 15 16 น่ะ
ก็หยุดเนาะ เอาก็ซั่นซะ
มันได้ค่าซ้ำได้ค่าเช่า 2 เดือนเลยเดะน่ะ
ป้าบ่เอาก็ซั่นอันเดือนละสองเทื่อซะ
<chuckles>
วันที่ 1กับวันที่ 16ไปหยุดกับข้อยเออแม่นแต่ว่าเราจั่งได้มานั่งกันคือบางหั้นอีก <laughs> ไปวันนี้จะไปตลาดให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
มื้อใดสิหยุดจั่งค่อยว่า
เออไปหาสิได้เมืออยู่บ่เนี่ย
ฮะ
สิได้เมืออยู่บ่
ว่าผีเข้าผีออกเดะ
เออผีนี่ก็บ่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกเนาะ <laughs> ไป
สิไปสร้างคอนเทนต์ให้เมีย
เออไปสร้างคอนเทนต์เมียสร้างให้ข้อยนำติเฮ้ย
ว่าไปนำเมียเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปตามนำเมียเราก็รออยู่นี่มื้อใดเพิ่นสิไปเราสิได้สิได้ย้อยๆๆนำก้นเพิ่นพาเพิ่นไปตามเมียให้สิลงเทื่อ <laughs> โอเคไป
FC มานั่งมื้อนี้เลาก็เว้าเลาก็ติดตามเจ้า
บ่อ้ายแล้วติ <laughs> ของข้อยก็สิหน้าบ่น่าเบิ่งปานใด
เลาว่าเป็นไผแม่หมูหวานก็เลยว่าเป็นป้า
อ๋อ
เป็นเมียของลุง
อ๋อโอ้แต่เราติดตามข้อยอยู่บ่
ฮะ
เราติดตามข้อยอยู่บ่
ติดตามเลาว่าเลาเบิ่งทุกคลิปอยู่เลาว่า
บ่ <laughs>
ก็คือว่าหั้นล่ะมันก็ช้าหนึ่งมันเป็นคือเขาเปรียบ
มัน ฮะ คลิปเรามันบ่ค่อยน่าเบิ่งปานใดแหม
ใส่กับครูจ่อยมันคนละอย่าง ครูจ่อยเขามี FC เก่าจั่งซี้นะ
แม่น เราบ่แม่น
เขาก็อยู่ไร่อยู่นา
เออ
เราบ่แม่นสิมีไผรู้เนาะ
แม่น
ซุมสี่ซุมห้าสิโผล่เข้ามาโลด
จักหน่อยอยู่หั้นนั่นแหละ เบิดหน้านาแล้วก็แห้งแล้งบ่มี
โอ้แต่ชะจ้อยก็ยัง2,000
อันนี้แหละ
พันเดียว
แม่นเดี๋ยวนี้ลดลงแล้วได
เออภาษาอีหยังเจ้าอยู่ในอันนี้เขาอยู่บ้านนอกแท้ๆ
ว่า
อืม
ก็ยัง
โอ๊ยข้อยสิได้พาเพิ่นไปตามเมียแล้วแหละนี่สงสัยสิอั่น
<chuckles>
<laughs> โอเคไปๆเดี๋ยวสิไปซื้ออัน
ตามเมียก่อน
ให้เพิ่นเออเดี๋ยวอีกเบิ่งเด้อคันว่าอั่นโชคอันดีหรือว่าจั่งใดก็สิได้พาเพิ่นไปตามเมียแหละเอ๊ะคันมีเงินมีคำถูกหวยนี่แหละเอาสิพาไปโลดว่าติ
ถูกหวย อีก 3-4 มื้อ
เออ
มื้อนี้วันที่เท่าใด 24 อีก 6 มื้อ
มื้อนี้ 24อีก 6 มื้อ
6 มื้อ 7 มื้อ โอ้ หาเงินอีก 7 มื้อได้หลายเติบเดะ ขายคือจั่งซี้มันก็พอได้
มัน
600-700 700-800
อ๋อก็ FC ก็อุดหนุนทุอันรอบอยู่แต่ว่าแบบว่าคล้ายๆว่าบ่อยๆเพิ่นเอฟ
อืม ซื้อแหน่หมู่พวกแหน่
เออเพิ่นแบบว่าอุดหนุนบ่อยๆอยู่เนาะไปเอาเจ้เอาไปเจ้ไปเจ้เจ้เพิ่น
อืม
ไปเก็บสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ่าสิถ่าจนเมื่อยเดี๋ยวนี้เออ ฝากติดตามข้อยนำแหน่
ตาจนเจ็บหูเจ็บตาสิไปตลาดซื้อเนื้อซื้อหยังให้เพิ่นหั้นแหละซื้อกับข้าวกับน้ำมากินนำ
ไป เออ อันนี้ก็คือมื้ออั่นมื้อหยังเขาเอิ้นมื้อหลังเนาะเอิ้นเขาเอิ้นหยังบะคน
เออ อยู่เบื้องหลัง
เบื้องหลังอยู่เบื้องหลัง
เอออยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังเขามันไกลนักเนาะ <laughs> ไปๆเรา
โอ้ยไป
พริกถูกแล้วโตโป้จะอันเราบ่ได้สั่งพริกจ้ะบ่อันนั้นอัน30 บาทงาม
บ่เราบ่ได้สั่งมื้อวานยังบ่เบิด
ๆบ่
เออ
เราหาแตงให้เพิ่น ເລາະຫາແຕງລາຄາ ອັນໜ່ວຍງາມໆ ແຕ່ຫາລາຄາຖືກໆ ແມ່ນບໍ່? ຕາຍແລ້ວ.
ອັນນີ້ພັກຟັງຊິ ໜ່ວຍງາມໆ ລາຄາຖືກໆ ໄປຫາໃສ?
ເອີ ງາມໆ ງາມໆ ແຕ່ວ່າເອົາລາຄາຖືກໆ ເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ບັກເຂືອ 80 ບາດ ຊິເອົາບັກເຂືອອີກກ່ອນນີ້ ເຂືອເບິດນີ້. ນີ້ເດ້ບັກເຂືອນີ້. ອໍ ໄດ້ບັກເຂືອແລ້ວ. ຈ່າຍຕັງເພິ່ນກ່ອນຕິ ດຽວເພິ່ນກໍຮ້າຍເດ້ ບໍ່ຈ່າຍນີ້ ເອົາເພິ່ນໄປຊື່ໆ. ອັນນີ້ບັກແຕງຫາ ໄປຊິເອົາເທົ່າໃດ? ໄປເອົາເຈ້. ອໍ
ມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ ມັນເປັນແຕງນະ.
ບໍ່
ຕົ
ນັ້ນ 60 ແຕງທອງ.
ຮະ
ຊື້ບັກແຕງບັກເຂືອໃຫ້ເຮົານີ້ວາດເນາະ ແຕ່ວ່າຫາຢູ່ ແຕງມັນແພງເນາະຊ່ວງນີ້.
ແຕງມັນແພງ ເອົານັ້ນແນ່ນອນ ເທົ່າໃດເສດ.
ໂອ້ ຂອງເພິ່ນໄດ້ແມ່. ບໍ່ ເພາະວ່າເພິ່ນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ນະ.
ເພິ່ນໃຊ້ ເພິ່ນໃຊ້
ໄປ ໄປ ເຮົາໄປຫາຢູ່ໝ່ອງໃດ
ເອົາຜັກອັນນີ້ກ່ອນນະ ເຮົາມາ ໄປຊື້ ໄປຫາຫຍັງ
ຝາກໄວ້ນີ້ກ່ອນເດີ ຈັກແປັບໜຶ່ງ.
ເອີ ເຂົ້າມາ ນີ້ແຕ່ນີ້ກໍມັນບໍ່ມີຂອງເຮົາ
ຝາກໄວ້ບໍ່? ເອົາອອກລົບຈາກທາງເພິ່ນກໍຊິ ບໍ່ ຂ້ອຍຝາກກ່ອນເດີ ຄາວໜຶ່ງເດີ ຂ້ອຍຝາກກ່ອນເດີ ຝາກເພິ່ນໄວ້ກ່ອນ ໄປຍ່າງເຈ້. ອັນນີ້ອັນຕົ້ນຫອມ 20 ບາດນະ ອັນນີ້
ເອົາເດີ 20 ບາດ.
ໂອ້ ຂອງນາງເງາະຢູ່ຝັ່ງນີ້ ອັນນີ້ລາວຫັ້ນເດ້ ໄປເບິ່ງຂອງລາວບໍ່ ອັນນີ້
ໄປບໍ່ ມາດອກ ມາທາງ ຫາບັກຫຸ່ງ 20 ບາດບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່ມີດອກ 20 ບາດມັນຢູ່ໝ່ອງນັ້ນພຸ້ນ. ນີ້ຕົ້ນຫອມກໍ 20 ບາດ ໄດ້ຢູ່ 20 ບາດກັບ 30 ບາດ ມັນກໍຕ່າງກັນຢູ່ ລາຄາກໍຕ່າງ ຄວາມງາມມັນກໍຕ່າງກັນເດ້ປ້າໂບ.
ແມ່ນຢູ່ດອກເນາະ.
ລໍຫາບັກແຕງໃຫ້ເພິ່ນ ໂຕນີ້ກໍງາມຢູ່ເດ້ຫາ 20 ບາດເດ້ໂປນ. ໂອ້ ແມ່ນເດີ ບໍ່ແມ່ນເດີ 30 ບາດ. ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ຍັງລໍຫາບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້ ບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້ທີ່ເຈ້ເພິ່ນຊິຊື້ຖືກໃຈເນາະ.
ຂອງຖືກນະ
ຫາແຕ່ຂອງຖືກໆ ແຕ່ຢາກໄດ້ງາມໆ. ເຈົ້າກໍໄປເອົາຖົງນ້ອຍໆກ່ອນຕິ. ບໍ່ ມັນລາວເອົາແຕ່ນ້ອຍມັນໃຫຍ່ແມ່ນບໍ່?
ແຕ່ວ່າຄັນໄດ້ບັກແຕງໃຫຍ່ກໍແບບວ່າບໍ່ຕ້ອງໄດ້ຫັ້ນນະ ກໍເອົາດອກ.
ອໍ.
ເອົາມາ ເອົາມາ ເວົ້າຫຼາຍເລື່ອງຫຼາຍເຈ້ ຍ່າງ 10 ລົບ 20 ເວົ້າກັບມາເອົາໝ່ອງນີ້ດຽວນີ້.
ຫາບັກຫຸ່ງຍັງບໍ່ໄດ້ ກັບມາເອົາບັກແຕງ.
ໄປ.
ຂອບໃຈມາກເນາະ. ເອີ ແມ່ນຢູ່.
ໄດ້ສົມໃຈເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ແຕງເພິ່ນກໍໄດ້ຮຽບຮ້ອຍ 5 ໂລເນາະ. ທີແລກວ່າມັນຫຼາຍໆ ກໍເລີຍແບບວ່າເຄີຍຊື້
ຂະໜາດບັກຫຸ່ງເນົ່າແລ້ວກໍຍັງ 70 ຍັງ 50.
ເພິ່ນວ່າມັນແພງແລ້ວ ຊື້ອັນ 20 ບາດ ເພິ່ນໃສ່ມື້ດຽວວ່າພໍບໍ່? ກໍເລີຍເອົາໄປຊັ້ນ. ບໍ່ ແມ່ນແລ້ວນະ ເອົາຈັ່ງຊີ້ມັນກໍຄຸ້ມຄ່າກວ່າກັນ. 20 ບາດກໍເພີ່ມອີກເທົ່າໃດເຮີ້ຍ ໄດ້ຕັ້ງ 5 ກິໂລ. ໂອ້ໂຫ ມັນກໍມີ
5 ໂລບໍ່ນີ້?
5 ໂລ ຖົງລະ 5 ໂລ 5 ໂລ 70 ບາດບໍ່?
ເອີ 80 ກໍຕໍ່.
ເອີ 80 ແຕ່ວ່າເພິ່ນຕໍ່ມັນໄດ້ 70 ບາດເນາະ. ມາກັບມືໂປເນາະ.
ຕໍ່ແທ້ຕໍ່ວ່າ.
ເອີ ມືໂປແລ້ວກໍມືຕໍ່ນຳ ເພາະຄັນເຮົາບໍ່ຕໍ່ກໍບໍ່ໄດ້ກຳລີກຳໄລບໍ່ເຈ້ ເພິ່ນວ່າ.
ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຕໍ່ກໍບໍ່ໄດ້.
ຂອງຊື້ຂອງຂາຍກໍຕໍ່ ເພິ່ນຫຼຸດໃຫ້ເຮົາກໍເອົາ ເພິ່ນບໍ່ຫຼຸດເຮົາກໍບໍ່ເອົາເນາະ.
ເອີ ເບິ່ງຊື່ໆ ມັນກໍວ່າເອົາກໍເອົາບັດນີ້.
ມັນກໍແລ້ວແຕ່ ແມ່ຄ້າກໍໃຈດີ ຄົນຊື້ກໍໃຈດີ ກໍຕໍ່ພ້ອມ <laughs> ກໍຕໍ່ໄປຫັ້ນແຫຼ້ວ. ການຄ້າການຂາຍເຮົາກໍມີການຕໍ່ກັນ. ໃຜເດ້ເອົາເຂົ້າມາຈຳລົດທີ່ມາຊື້ຂອງໃຫ້ເພິ່ນ ບໍ່ໃຫ້ຂາຍດີຈັ່ງໃດ ມີແຕ່ຂອງອານິວັດເບິດທັງນັ້ນເລີຍເດ້ນີ້.
ຂອງປອມເຮົາກໍມີແຕ່ຂອງກິນ
ເຮົາຊື້ເຮົາກໍຊື້ແຕ່ຂອງກິນເນາະ ຂອງຂາຍກໍມີແຕ່ຂອງເພິ່ນ. ໄປ ພາກັນເອົາເມືອ ໃຫ້ເພິ່ນມ້ຽນຂອງ ກໍຈັດໃຫ້ມັນດີໆ. ເຈ້ ເຈ້ ເອົາບັກເຂືອລົງປົກກະຕິ ຈັດເລີຍຈ້ະ.
ເອົາບັກແຕງຂຶ້ນເຖາະ ເອົາບັກເຂືອຂຶ້ນເຖາະ.
ໂອເຄ ໄປ ເອົາເບິ່ງເພິ່ນເຮັດເບິ່ງ ເດ້ ເອົາເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິເບິ່ງເພິ່ນໃນການຈັດຂອງ.
ຈັດຂອງບໍ່?
ຮຽບຮ້ອຍຍັງ? ຮຽບຮ້ອຍກໍພ້ອມຊິໄປທາງນີ້ ໄປ. ແຕ່ຄາວແຕ່ກ່ອນຍ່າງຕະຫຼາດກັບຍໍຍິງ ກັບນາງຍໍ ກັບອັນບອບบี้ ດຽວນີ້ມາກັບໃຜ? ມາກັບເຈ້ໃຫຍ່ບາດນີ້ ນີ້
ບໍ່ ບໍ່
ຕາຍ
ເອງຄືຢາກຫຍັງ
ໂອ້ ຈ້າ ຕອນນີ້ຫິວ ຄິດບໍ່ອອກເນາະ ວ່າຊິກິນອີ່ຫຍັງ. ຍຳນ້ອຍໆ ເອົາໄປ ຍຳກໍຍຳໄປ ຍຳກໍບໍ່ຢາກ ບໍ່ໄດ້ຢາກນະ ຢາກກິນແບບວ່າຂອງແຊບໆ ນົວໆ ແລ້ວກໍອີ່ມໆ ແໜ້ນໆ ທ້ອງເລີຍນະ ແບບວ່າຢາກໃຫ້ມັນແໜ້ນທ້ອງນະ. ເຮົາຫາແນວກິນພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຫິວ ຍ່າງໄປຊື້ຂອງ ຍ່າງຫຼາຍຕະຫຼາດຫຼາຍເນາະ ຈົນຫິວຈົນເມື່ອຍ ແລ້ວກໍຢາກ ບາດນີ້ຢາກກິນແບບ ໂອ້ຍ ຢາກກິນທຸລຽນກັບເຂົ້າເດ້.
ນີ້ເດ້
ມັນແພງຫຼາຍໆ ບໍ່ຫາກິນດອກ. ຢ່າແລ້ວບໍ່ກິນດອກ ແພງຫຼາຍໆ ຫາທຸລຽນຫາ.
ເປັດຕົວລະ 400 ບໍ່?
ບໍ່ກິນດອກເປັດກໍດີ ຂະໜາດກໍບໍ່ກິນ ແຕ່ຢາກທຸລຽນກໍຍັງອົດເອົາ.
ຕົວນ້ອຍມັນກໍມີບໍ່? ທຸລຽນອີ່ຫຍັງຄືມັນຄື
ປ້າ ເປັນຕາແຊບແທ້ເນາະ.
ຍ່າງຈົນອ້ອມເບິດຕະຫຼາດກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງໄປກິນບາດນີ້ເຮົາ.
ມາຂ້ອຍເລື່ອງມາກຍັງສູ້ສະກົງບໍ່ໄດ້.
ບໍ່
ເອົາດີລະເດ້.
ບໍ່ ຈັກເພິ່ນຊິກິນອີ່ຫຍັງ ແຕ່ຍ່າງໄປຍ່າງມາມັນ
ເອີ ບໍ່ຮູ້ ຄົນອື່ນໃຫ້ຕາຍເດີ.
ເອີ ໄປ ບໍ່ມີຫຍັງກິນແລ້ວກໍເມືອແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເຈີກັນຢູ່ຫ້ອງພຸ້ນແຫຼະ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ໃນລະຫວ່າງເລືອກເນື້ອເນາະ ເພື່ອຊິໄປເຮັດຊີ້ນແດດດຽວ. <laughs> ອັນນີ້ກໍມືໂປໃນການຊື້ຂອງເນາະ. ໂອ້
ມືໂປ
ເນາະ ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ເພິ່ນວ່າໃຫ້ເອົາຕິດມັນ.
ເອົາຈັ່ງຊັ້ນນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ.
ຄັນມາກັບເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນຊິເປັນຄົນເລືອກເນາະ ຄັນເຮົາມາກັບບອບบี้ກັບຍໍ ເຮົາຊິເປັນຄົນເລືອກ. ໂອ້ຍ ຄັນມາກັບເພິ່ນ ເຮົາກໍປ່ອຍໃຫ້ເພິ່ນເລືອກ ປ່ອຍໃຫ້ເພິ່ນຊື້ຕາມໃຈເພິ່ນ. ບໍ່ທັນໄດ້ມາຮອດຫ້ອງຊ້ຳ ລືມວ່າຊິມາແວ່ຊື້ເນື້ອກ່ອນເນາະ ຊື້ເນື້ອແລ້ວ ແລ້ວກໍກັບເມືອຫ້ອງເຮົາບັດນີ້. ເອີ ອ້າວ ນີ້ບັດເພິ່ນຢາກກິນໜຶ້ງໄກ່ເນາະ ອອກຈາກເນື້ອແລ້ວມາຮ້ານໄກ່ຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເອີ ອັນນີ້ກໍໄດ້
ໄກ່ໜຽວບໍ່? ມັນໜຶ້ງໄດ້ ບໍ່ໄກ່ໜຽວກໍດ້ານສຸກນະ.
ອັນນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໃຊ່ເອົາໜັງມັນໄດ້.
ນີ້ແຫຼະ
ເພິ່ນສັ່ງມາວ່າເພິ່ນຢາກກິນໜຶ້ງໄກ່ເນາະ ຜູ້ເປັນປ້າກໍຈັດໃຫ້ໄວໆເລີຍ. ແມ່ນບໍ່? ເອີ
ເຮັດຈັ່ງໃດຊະ? ໄປ ເອົາຈັກອັນ ຄອບຄົວ ເຈົ້າກໍກິນນຳກັນຕົວະ. ເອີ ເອົາ ເອີ
ໂອ້ຍ
ພໍເນາະ ເອົາວະ.
ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກັບໄປເຈີກັນຢູ່ຫ້ອງຕໍ່ເນາະບາດນີ້. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຢູ່ສອງຄົນ ມີແຕ່ຄົນຖິ້ມເຮົາໄປ ສຸດທ້າຍເຫຼືອສອງຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປກ່ອນ ໄປແຕ່ສອງ
ຈັກເປັນຫຍັງເຂົາຈັ່ງບໍ່ຢາກຢູ່ກັບເຮົານີ້.
ຈົ່ມເປັນນະ
ຈົ່ມເປັນຫວາ? ຢູ່ສາມຄົນນີ້ ພໍ່ໃຫຍ່ຢູ່ໃນພຸ້ນ. ມີແຕ່ຄົນຖິ້ມເຮົາໄປເນາະ. ກິນສົ້ມເດີ ມື້ນີ້ເດີ ມາແຕ່ຕະຫຼາດ ມາແຕ່ຕະຫຼາດ ມາແຕ່ຊື້ຂອງຊື້ສິ່ງ ແລ້ວກະເມື່ອຍເດ້ ບັດນີ້ຈັກວ່າຊິເຮັດ ຊື້ບັກຂາມພີ່ນ້ອງ. ບ້ານຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານນອກ ຂ້ອຍກໍມີບັກຂາມກິນຄືກັນເດີ. ປ້າດ ໂຕມັນຄືໃຫຍ່ແທ້ໂປ ຈະຄືມາກາເອົາແນວນີ້ວະ.
ກໍມັນມີແນວນີ້.
ປ້າດ ຫົວໜ້າເອີຍ ຢາກຊິໄດ້ກໍເອົາໜ້ອຍກວ່ານີ້ແດ່ກໍບໍ່ ມັນໃຫຍ່ໂພດ.
ມັນມີໄດ້ຫັ້ນ ມັນໃຫຍ່ແລ້ວນີ້ ໃສ່ໄປເລືອກເອົາຕົວນ້ອຍ.
ບັກຂາມຫຍັງ ບັກຂາມເທດ ບັກຂາມພັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫົວແຕ່ເຫັນໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ໂພດ ໃຫຍ່ໂພດ ຫົວແຕ່ເຫັນເພິ່ນຊື້ມານີ້ ຄັນຂ້ອຍເຫັນເພິ່ນຫຍິບ ຂ້ອຍຊິຮ້ອງນຳຢູ່ດອກ. ມາຢາ ເຢັນຕາ ເຢັນຕາ ເຮັດຕົ້ນຫອມຊອຍເພິ່ນກ່ອນ ເພື່ອເພິ່ນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນຳ.
ต้นหอมกะหล่ำสิคั่นส้มผักดองให้เพิ่นขายมื้ออื่นนี่ ให้กำไรเป็นเท่าไรผู้ใดนี่ส่ำนี้ก็ดี
เท่าไหร่
กำไรได้เด้นี่ผักดองนี่เด้อ
อีแม่ไปใส่นะฮะ
จ้ะ
เนี่ยเพียนบักคามแต่เนาะ เป็นตะยานดีว่ะ
ไม้มันใหญ่โพดใหญ่โพดตีคนก็สลบบ่จักส่ำใด มาตีมาตีมากินส้มติสิพาไปตามเมียดอก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย อืม
ไปนอนหยังอยู่ผู้เดียวหั่นบ่มีหมู่ปากหมู่เว้าคนเฮาไม่แห้งเศร้าไม่แห้งหมอง
ปากกับอาวนี่คือกันอันนี้ตลกตลกว่าจะไปสิเป็นแหน่แต่
เฮานี่มีกันสามคนนี่ก็มาเว้ากันว่าเฒ่าอยู่สามคนนี่แหละมีแต่คนถิ่มเบิดแหละ มามามาเดี๋ยววันที่ 1วันที่เท่าไหร่บ้างมื้อนี้ วันที่ 1วันที่ 2สิพาไปโลด
ถ้าเอาอะไร
นั่งเครื่องบินกลับโลดเด้ เมื่อวันตั้งหลางหั่นสิไกลส่ำใด บ้านตั้งหลางก็อยู่แค่ปากซอยนี่แหละสิพาไปดอกขอให้แต่เฮามีเงินหั่นแหละ
ถามแต่เก่ามีเงินว่า
ถามว่ามีเงินบ่ บ้านตั้งหลางอยู่แค่หน้าปากซอยนี่สิพาไปโลดนะ อ๋อเมียตามเมียหั่นก็ดี โอ้ยพี่น้องเคยเว้าให้เฮามีชีวิตชีวาเนาะเว้ามันแบบให้มันส่วนมือในหัวมุกหัวใจนี่แหละ จักเป็นหยังในหัวจิตหัวใจเดี๋ยวนี้ ปรึกษาไผก็บ่ได้เลย จ้า เฮา หั่นบักขามกับต้นตาลตาลอยู่
น้ำมันคำมันใหญ่เฮ้ย อืม เอาเลย
กินโซ่คนแน่มามามาเพิ่นซื้อเองกินเอง
อาจารย์ จบจบ
ย่างตลาดหิวแต่เทิงหิวจะไปซื้อแล้วนี่ กินน้ำกินน้ำยัดใส่ยัดใส่โอ้จุกบัดนี้ ใส่บักคือใส่บักคันบักกล้วยตานี่ใส่ กินมีหยัง
เห็นบ่
เออมันจังว่าสม มันกินได้ได้ มีแต่ป้ากับอันน้องไผ่ได้อยู่นี่ก็ดี แต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่เฮิงเลยอยู่นำกันหายกันแน่ด่ากันนำ
ผิดนะปล่อยกันนะ
เออ
อารมณ์ดีกันมาหากันคือเก่า
ว่าไปคือเก่าเนาะมาหาคือเก่าเนาะจักส่ำใด สิสร้างส่ำใดก็ยังเห็นหน้ากันอยู่เลยโอ้เฮา คันสิบ่เห็นก็มีแต่ตายจากกันไปเท่านั้นแหละ เนาะ
อืมเดี๋ยวอื่นเอาจะไม่กินหรือไหม
คันสิ มามาเอามา มานะมากินมาเขามา เคลียร์ปัญหาหัวใจมาเบ้ามาอีหยังมื้อใดสิเมื่อกันแท้นี่สิมาตกลงกันดีๆแต่ว่า ว้าเนาะ
หนักมันดัง ดังกระดังเสริม
โอ้ยถึงรางวัลที่หนึ่งก็แม่สิพานั่งเครื่องบินเมื่อวัดสุคนนี่
ถามเทียบแล้วนะปะ
การเที่ยงก็เอาเนาะรางวัลที่สองให้พานั่งเครื่องบินดอก ซื้อมานี่แต่หูจักคำว่าซื้อลอตเตอรี่เป็นนั่นก็สิหลายร้อยใบแหละ บ่ถือนำหมู่จักร้อยใบคือสิถืออยู่ประมาณ
สูมันต้องเฮ็ดจังซี่มันต้องเฮ็ดจังซี่กง
สองสามใบ
อืม อ่ะพี่น้องมา
กินส้มมะขามใส่กล้วยทะนี่ กินยังบ่ทันได้เลยเฮ็ดยังเฮ็ดงานบ่ทันได้เลยเฮ็ดงานยังแล้ว
มาพี่น้องมา อืม
ใช้ผักกะแยงบ่ได้ซื้อมาเลยเนาะ ไปหาผักกะแยงบ้านเฮาก็บ่ได้
โอ้พาไปหาเฮ้ย ไปนั่งอยู่ถ่ายมุกพาไปใช้ไปพี่น้องเอ้ย
เอาแต่กี้มันก็เฮาคิดเฮาก็เห็นป่านเห็นอยู่ได้มื้อนี้คือบ่เห็นบุญบาทบุญปาก
เอาได้เป็นหมู่บ้านดงไปไม่ไปย่างเอามันจะสินะอีข่อยไปแล้วบ่อยากปากพี่น้อง
น้ำมันก็น้ำมันข่อยเนาะ รถก็รถข่อย
เออ มันสิเว้าได้อยู่ว่าซั่นเนาะ เวลานั่ง
เรียบร้อยบัดนี้
หืม แซ่บนี่กง
แซ่บแล้ว
แซ่บแซ่บเริ่มใช้กะปิ อยากจางแน่ได้กงยาเดี๋ยวเขาจะเป็นโรคไตเนาะเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็อยากกินเป็นแซ่บเป็นนัวแหละ
ไอ้เด้อไปติดตามเพิ่นไอ้เด้อไอ้เพิ่นได้พันคนเพิ่นก็
ง่ายแล้วเนาะ
บ่ขอดอกอิหยังดอก
เออบ่ขอดอกบ่
ได้ซ้ำนั้นก็เอา
ได้ซ้ำนั้นก็โอเคได้แหละ
อืม
ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเอง อันนี้แหละมันสิคิดบ่น่าเบิ่งก็จังได๋แหละคนมือใหม่เนาะเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้เป็นพี่น้องเอ้
น้องเมืองได้เงินในอากาศจัก10บาท20บาทมันสิได้อยู่บ่
ย ทุกสิดีใจเนาะ
อืม
เฮ็ดแต่หมู่ได้เงินในอากาศพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ทันได้ได้ดอก
เอา
เดี๋ยวก็เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดสารพัดสารเพสุดท้ายก็บ่ได้อิหยังสักอย่างแต่ว่าก็มีความอดทนอยู่
งมปลาได้งมปลาใน
เออ จับปลาสองมือ
เอาเอา
อิหยังดอกนี่มาแน่มากินส้มข้าวกันไปเถอะเนาะ
เอามาอันน่ะ
เอาหยัง บ่
จะกะมาอันนั้นมาตั้งให้เราแบบว่า ให้เราบ่ให้เราโกะแม่นะโกะเข้าใจบ่ แล้วเอามาเคียง มันโกะยากคนอ้วน
อย่าง
เอาเลยอ่ะ
เลย มาพี่น้อง ส้มมะขามมะขามปลาซิวส้มมะขามปลาซิวหรอปะปลาแดกปลาซิว ปลาแดกตอนคุณ
ไปแล้วบ่อีแม่
เฮ็ดบ่ เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบใส่ก่อนแล้ว
ตก
ปิดรถกัน